พี่โก
ครับ
มาช่วยเลือกหน่อยเอาสีไหนดี
เลือกอะไรเอ่ย
iPad ก็พี่โกบอกพี่โกจะซื้อให้ไง ซื้อให้จริงๆวะเนี่ย
อ่ะซื้อซื้อซื้อไอ
จะเอามาทำงาน ขีดบทจะเอามาแบ่งตัวภาค แล้วก็จะเอาไว้ตัดต่อคลิปเล็กๆ เอาไว้สำหรับวาดรูป ทีเนี้ยคือเลือกสีไม่ถูกไงว่าจะเอาสีอะไรดี คือเทา Space Gray ก็สวยนึกออกไหมก็คือมันจะดูแบบว่าดู
อ่ะฮะ
modern อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความว่าแอบไปดูดวงมา
อ่ะฮะ
ดวงบอกว่าควรใช้สี
อ่ะฮะ
sky blue สีฟ้า
มีความดูดวงมาอีก
มีความดูดวงมาเขาบอกว่าควรใช้สีฟ้า แต่พี่เบย์ก็รู้สึกว่าสี sky blue อะสวยนะเอาเอาจริงๆแว็บแรกแว็บแรกตอนเห็นห้าสีอะก็ชอบ
อ่ะฮะ
sky blue นะ
อ่ะฮะ
เออรู้สึกว่าแบบ sky blue แบบนางแบบสวยสุด แล้วก็คือเป็นคนชอบสีฟ้าอยู่แล้วไง ทีนี้มันมี หกสิบสี่กับสองหก สองหกไปเลยเนาะเราทำงานอะอ่ะ
เอา Wi-Fi หรือ cellular ล่ะ
เอา Wi-Fi พอ โอ้เอา
<laughs>
cellular ทำไมมือถือก็ใช้อยู่แล้วไหมตกลงเอา Wi-Fi นะ
อ่าโอเคมาแค่ Wi-Fi อย่างเดียว
อ่ะฮะ อุ้ยเขามีสลักข้อความด้วยเหรอ
มีแต่ไม่ต้องสลักหรอก
เออ
สลักอะมันจะต้องรอ
อ่างั้นเอา pencil ด้วยได้ไหม
ได้ใส่ไว้ในถุงใช่ไหมเมื่อกี้
อ่าเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ดูสินค้าในถุง
นี่
สองชิ้นแล้วไปจ่ายตังค์
อ่าโอเคไปจ่ายตังค์คืนนี้เราสั่งแล้วเราไปเอาเองก็ได้หรือว่าให้เขาส่งมา
ไปเอาเองดีกว่า
นะไปเอาพรุ่งนี้เลยนะ
ได้
นี่ไปเอาที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้ไง
ครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้เพชรไปทำงานคลองตันใช่ป่ะแล้วก็นั่งมาก็เส้นอ่าชิดลมแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานต่อที่พร้อมพงษ์
ครับ ชิดลม นั่งวนไปวนมา
<laughs> ไม่แต่มันก็คือเป็นเส้นเดียวกันแต่มันนั่งกลับไปกลับมาแค่นี้แล้วเพราะเดี๋ยวพร้อมพงษ์เสร็จปุ๊บไปลาดพร้าวต่ออีกไง คือพรุ่งนี้บันเทิงพรุ่งนี้บอกเลยบันเทิงแน่นอน
<laughs> คิวแน่นมาก ก็พรุ่งนี้ก็ไปเช็คของอะไรให้ดี
อ่าพอพี่กบไม่ไปด้วยใช่ไหมหรือเธอจะไปด้วย
อ่านแล้วก็ มาพี่โกไม่ได้ไปด้วยไม่ได้ไปด้วย
อ่าโอเค
แล้วก็ค่อยเอากลับมา unbox ที่บ้านแล้วกันเนาะ
อ่าโอเคโอเคเอ้ยแต่บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเจอนักพากย์แน่นอนแต่จะเจอใครเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเจอกันเช้าพรุ่งนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครและก่อนไปดูคลิปสนุกๆฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ ว้าวตื่นแล้วนะครับนี่มื้อเช้านะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะกิน แต่นานไปเราก็จะชินกับความเหงาจนเหมือนกลายเป็นเพื่อนกันในที่สุดอ่านหนังสือไปเดี๋ยวก็หายเหงาละพอดีมีเพื่อนเยอะแล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะ เฮ้มา
สวัสดีทุกคน
เจอกับนะฮะพี่เอนะครับนี่ล่าสุดกำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์
ครับผม อ่าเออเข้าโรงเข้าโรงภาพยนตร์ฮะไปดูกันด้วยนะกับภาพยนตร์เรื่อง
กิเมสึโนะยาอิบะใช่ไหมภาค
มันเป็นการ์ตูนอนิเมะ
ใช่ใช่
ครับซึ่งจริงๆผมไม่ได้พากย์ซีรีส์นะ แต่ว่าพอดีได้รับเชิญมาให้พากย์เป็นเรนโงคุ
อ่าเป็น movie
ในตัวของส่วน movie
อา
นะครับ ส่วน่ไบร์ทพากย์ซีรีส์
ถ้าซีรีส์
เป็นตัว
เอ็นมุ
เออเราสลับกันชีวิตเราสลับกันนะ
เอาเหรอชีวิตเราสลับกันเหรอ
<laughs> สลับกันนี่พากย์ซีรีส์ไง
พี่ไม่ได้พากย์อนิเมะนานแล้วปะ
จริงๆพากย์เรื่อยๆนะ
เอาเหรอเอาโดเรมอนอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโปเกมอนโปเกมอนอยู่แล้วเนาะ
อย่างโปเกมอนโปเกมอนก็มีโดราเอมอนก็มี ถ้ามีที่ไหนสนใจนะฮะ ติดต่อมาได้ที่เพจนักพากย์เรนเจอร์
เกลียด
by เอพี่นันนะฮะขายของนิดนึงฮะ
เกลียดมากโอเคโอเคไงเรื่อง
จิตใจช่วงนี้บอบบาง
โอ้ยังไงคือคือยังไงเสียงเรนโงคุอ่ะไม่มีใครว่าอยู่แล้วล่ะ
ต้องการกำลังใจเยอะๆ แต่ไม่เป็นไรนะ
ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับนักพากย์ชื่อดังนะฮะ ซึ่งเขากำลังจะใบ้ให้เราฟังว่าเขากำลังพากย์อะไรบางอย่างในขอคำใบ้สักหนึ่ง keyword ขอคำใบ้หนึ่ง keyword
オールマイトか。
<laughs> อันนี้คือใบ้เลยใช่ไหม อันนี้คือใบ้เลยนะฮะ เขิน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 อ่ะฝากติดตามฝากติดตามนะเดี๋ยวจะมีการ์ตูนเรื่องใหม่นะเรื่องอะไรก็ไม่รู้เราไม่บอกนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ใบ้ไปแล้วนะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกัน
ไม่รู้ก็บ้าแล้วอ่ะ
นี่อย่าลืมเข้าไปติดตามเนี่ยใครชอบ cast เกมนะติดตามนี่ธนุดันด้วยนะครับ
ทำไมยิ้มแห้งอย่างนั้นอะ
เหนื่อย น้องๆถามว่าเอ๊ะไปทำงานมาทั้งวันเนาะวันนี้แบบโอ้โหชีพจรลงเท้ามากเหนื่อยใช่ไหมไม่เหนื่อยอะไรรู้ไหมเหนื่อยกินเมื่อกี้ เหนื่อยแมตช์สุดท้ายที่สุดคือการกินบุฟเฟ่ต์
ไม่ใช่เหนื่อย ฉันว่าอิ่มจนง่วง
เอาจริงเหรอ
อืม
มันอาจจะเป็นการอิ่มจนง่วงใช่ไหมมาเช็คของกันหน่อยดีกว่านะครับนี่ iPad สี Skyblue นะครับคือตอนอยู่ในร้านอ่ะเราไม่อยากใช้เสียงเนาะเพราะว่ามันเป็นการไปรบกวนคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงเนี้ยตรงช็อปเขาอ่ะเขาเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ social distancing ใช่ไหมเขาก็มีการ
ก็คือมีการเว้นระยะห่างแล้วก็ต้อ่งนัดคิวกันล่วงหน้าก่อนว่าใครจะได้เป็นคิวไปรับของตอนไหนตอนไหน
ใช ใช่ใช่นะครับก็คือเขาจะแบบให้เข้าไปทีละคนอ่ะก็คือมันก็จะมีโต๊ะใช่ไหมพนักงานหนึ่งคนก็คือจะรับลูกค้าแค่หนึ่งคนแล้วก็คือจะแยกห่างกันเป็นโต๊ะๆเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ แล้วคนที่แบบรอคิวกันข้างหน้าอะไรก็คือต้องรอแล้วก็เว้นระยะกัน
ก็ต้องรอ คือคนที่ไม่ได้จองก็ต้องไปรอข้างหน้ารอข้างนอกเลยอ่าแต่คนที่ที่จองไว้แล้วก็คือจะได้มารอในแอร์
อืม เราอะจองคิวไว้ประมาณช่วงเที่ยงสี่สิบห้าถึงบ่ายโมงพี่ไปไปพอดีเลยใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าห้ามมาก่อนแล้วก็ห้ามมาเกินแต่ว่าเราเราดูแล้วว่าช่วงช่วงตรงนั้นนะมันไม่มีใครไปรอคิวแล้วที่จองไว้แล้วอ่ะเราก็เลยเข้าไปเลยได้เราก็ไปก่อนประมาณสิบนาที
อ๋อ แล้วยังไงวันนี้
ซึ่งจะบอกเดี๋ยวก่อนซึ่งจะบอกว่าศูนย์
อะไรอีก
Apple น่ะตรงเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะคือฮารุฮารามากเออ
ครับ เราเคยไปตรงไอคอนไงแต่ว่าอันนี้เขาทำแยกตรงไอคอนมันจะแบบอยู่ในตัวห้างไง
ใช่นะครับ ใช่ใช่แล้วก็เนี่ยสิ่งที่ต้องมีคือสติ๊กเกอร์ต้องให้มาด้วยซึ่งเมื่อก่อนเราก็เก็บไว้เคยใช้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยจ้ะ <laughs> แต่นี่สวยนะมันเป็นภาษาไทยด้วยนะเขียนคำว่ากรุงเทพใช่นะครับเก๋มากวันนี้ซื้อมาสองอย่างนะครับก็คือตัว
มันเขียนว่ากรุงเทพไหม
iPad Air เนาะสี Skyblue ดูข้างในดีกว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ให้เราเปิดเช็คข้างในหรอกก็คือเช็คเช็คข้างนอกได้แต่ว่าพวกระบบอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคือถ้ามันมีปัญหาอะไรก็คืนได้ภายในสิบสี่วัน นะจ๊ะ
ก็คือเขาไม่ให้เปิดเช็คเพราะมันเสียเวลาใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเขามีเวลาให้เราแค่สิบห้านาทีไง
อืมแต่ถ้าเกิดเรา
ซึ่งจริงๆใช้ไม่ถึงนะจ๊ะฉันใช้เวลาไปประมาณสองนาทีเสร็จจ้ะ
แต่ว่าพวกรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้ไม่มีใช่ไหม
ใช่ก็คือดูพวกรอยขีดข่วนแล้วว่ามันไม่มีนะครับอุ้ยสวยมากเลยคือนางมีความแบบเหลี่ยมๆอะ iPad ที่อ้ามาเปิดเลยคือ iPad ที่เราใช้อันแรกเลยอะมันจะเป็นแบบ iPad สองเนาะนั่น
New iPad
อ่า New iPad ก็คือเรามันก็คือ
New iPad
iPad สองนั่นแหละ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนั้นมันใช้ชื่อว่า
เออซึ่งซึ่งมันนานซึ่งมันนานมากแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเปิดระบบแล้วกันอันนี้ข้างในก็จะมีตัวเครื่องใช่ไหมพี่โก
New iPad ไง ครับ
แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ยคู่มืออ่ะมีสายชาร์จนี่ไงนี่มีสายชาร์จแบบเมตรเดียวนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปซื้อแบบสองเมตร
ไหนไหนดูไทยหัวไทยหน่อย
ไทเป็น Type C พี่โกเนี่ย
ไทซีงั้นพี่ไบร์ทถ้าเกิดมันไม่ยาวมันยาวแค่เมตรเดียวใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ไปทำงานนะพี่ไปต้องขอยืมสาย
MacBook เราไปเพราะ MacBook มันสองเมตร
MacBook ไปใช้แล้ว นะจ๊ะนะจ๊ะอันนี้คืออะไรคู่มือนู่นนี่นั่นนะฮะ
ข้างใต้กล่องมีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วแหละไม่น่าจะมีนะมันมันแกะไม่ได้อะ
ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นหัวแบบยี่สิบวัตต์ด้วยไหมไม่รู้อะ
ไม่มีเขียนอะ
มันจะเป็นหัวชาร์จไวแบบยี่สิบวัตต์
อ่านะครับแต่ว่าคือตัว iPad มันมีแบตอยู่แล้วต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ
Apple Pen สอง
Apple Pen สองหยิบถูกหรือเปล่าเขาเอามาให้ถูกหรือเปล่า Apple Pen สอง
Apple Pencil สอง
ใช่หรอมันไม่เห็นเขียนเลยว่าเป็นสองอะพี่โก
อ้าว
อ๋อใช่นี่ไง True Generation เ
นี่คือมา unbox กันเลยอ่ะ
ใช่คือจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะพี่ให้บอกพี่ที่ทำงานว่าเดี๋ยวเงินค่าพากย์ออกจะซื้อแล้ววันนี้เราก็มาเอาเลยแล้วพี่เขาบอกว่าเอาเงินยังไม่ออก <laughs> บอกว่าพี่โกซื้อให้ก่อนนี่แก
เพราะมันจำเป็นต้องใช้ตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์ใหญ่ไง
ใช่โปรเจกต์ใหญ่มากโปรเจกต์โปรเจกต์ใหญ่มากก็คือโปรเจกต์ที่ใบ้ไปวันนี้ที่เจอพี่เอิร์ธแล้วก็พี่เอิร์ธใบ้ไปแล้วว่าพากย์เรื่องอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์นะยังไงอันนี้คือใช้ยังไงอ่ะใช้ไม่เป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือพี่ไบว่ามันจะต้องแบบมีการถอดอะไรสักอย่างปะ
เธอต้องเปิดตัวเครื่องก่อนไหมอ่ะ
โอ๊ยมันไม่เหมือนไอ้นั่นไอ้นั่นมันคือมันจิ้มอันนี้มันน่าจะแบบว่าไอ้นี้ได้เลยอ่ะอ๋ออันนี้คือติดกับเครื่องได้ด้วย
มันชาร์จแบตไง
อ๋อ เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมๆนี่ไง
อ่า
อ่านางมีแบบเหลี่ยมที่แบบว่าติดกันได้อย่างนี้เลยอ่ะ
ก็ใช่ไงมันชาร์จแบตกับตัวเครื่อง
อ่าเราเอาเมนูภาษาไทยแล้วกันนะ
โอ้โหเล่นเลยไม่รีวิวอะไรเลยเหรอ
ใช่เล่นเลยซึ่งยังเล่นงงๆอยู่เลยอ่ะ
อันนี้ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ๋อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเปิดออกมาตะแดนนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีจริงของสี sky blue sky blue นะครับ
ไหนดูใกล้ๆสิ
สวยเนาะดูดินี่คือจะมีความเป็นแบบสีมุกๆอ่ะ
แอบแอบเทานิดๆไหม
เออมันเป็นแบบก็คือมันเป็น sky blue ไงก็คือเป็นสีแบบท้องฟ้า
ไม่ใช่ว่าเขาหยิบสีเทาให้นะ
ไม่มันก็เขียนอยู่ว่า sky blue เนี่ยพี่โกเนี่ยข้างล่างก็เป็นสีฟ้าเนี่ยเธอนี่เดี๋ยวจะโดน
อ๋อเหรอ และ Apple Pencil เรามาติดต่อเรียบร้อย
นะครับ เรียบร้อยคือยังไม่ได้ทันกดเชื่อมเลยมันเชื่อมอัตโนมัติเลยอะ แล้วก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นตัว
อ๋อ
Apple ที วี ใช้ฟรีหนึ่งปี
อ่าเฮ้ยดีเลยอ่ะแม่จะได้มีซีรีส์อะไรดูอีกเพิ่ม
นะครับลงทะ ใช่นะครับแล้วก็มันก็จะมีแอปพวกแอปพื้นฐานให้มาอยู่แล้วอย่าง iMovie ที่ไว้ใช้ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย Page Number Keynote อะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วอืม
อ่ะแล้วที่จะซื้อมาอันเนี้ยซื้อมาเพื่อ
ซื้อมาเพื่อขีดบทพากย์
ไหนลอง test สิ
ต้องโหลดก่อนไงต้องโหลดบทพากย์มาก่อนอ่ะเดี๋ยวเราโหลดบทพากย์
โหลด อ่ะเอา ลองลองแคปบทจาก iPhone แล้วก็ส่งเข้าไปไงอ่ะไหนใช้งานยังไง
นี่ไง มีแบบว่าไฮลงไฮไลท์ได้อย่างเงี้ยนะเนี่ย
อ่าฮะ
เออหรือว่าจะแบบว่าเป็นแบบขีดเวลาเราแบ่งวรรคอะไรเงี้ยก็แบ่งวรรคได้เนี่ยเปลี่ยนสีแดงก็ได้เนี่ยปกติเราใช้สีแดงไงเนี่ยเราก็ไม่เปลืองทรัพยากรไงเพราะปกติเราต้องปริ้นบทเป็นกระดาษเห็นไหมแล้วไบร์ทจะไฮไลท์สีเขียวก็ได้เวลาแบบแบ่งอย่างเช่นว่าเอ้ยตัวนี้สีตัวนี้เป็นตัวหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเราก็เปลี่ยนสีได้เห็นไหม
feel เหมือนอันเนี้ยเน้นข้อสอบเน้นแบบเวลาอ่านหนัง่สือ
อะไร ใช ไม่เพราะว่าเวลาพากย์อ่ะบางทีเราไปพากย์วันหนึ่งเราอาจจะต้องพากย์หลายตัวไง
อ่าฮะ
ซึ่งเวลาเราขีดบทอย่างเงี้ยเราก็จะใช้การขีดแบบแบ่งสีมันก็จะง่ายเวลาเราจะเปลี่ยนเสียงนึกออกไหมพี่โกอย่างเช่นสีเขียวเป็นตัวนั้นสีเหลืองเป็นตัวนี้สีฟ้าเป็นตัวนู้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจำได้ว่าอุ้ยเจอสีเจอสีเนี้ยเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะมีความแบบว่าความได้ใช้อ่ะ
อ่าฮะ อืม มันดูมันยังดูไม่คุ้มอ่ะพี่ไบร์ท
<laughs> คุ้มแล้วทำงาน
มันคุ้มยิ่งกว่าอะไรรู้ไหม
อะไร
ถ้าเมื่อวานตอนแรกอะไปซื้อไปซื้อในช็อปอะที่อยู่ในห้างอะ
อืม
แล้วมันของมันหมดใช่ไหม
อืม
แต่ราคาในช็อปมันเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
สองสี่สี่ศูนย์ศูนย์
อ่าแต่เนี้ยสั่งออนไลน์อ่ะถูกกว่า
สั่งออนไลน์แล้วได้ในราคาสองสามสามศูนย์ศูนย์ซึ่งประหยัดไปอีกตั้งพันหนึ่งร้อยอ่ะ
อ่า ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอันเนี้ยสมมติว่ามีปัญหาอะไรใช่ไหม
อ่าฮะ
เขามารับถึงบ้านเลยเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ในสิบสี่วัน
อื
อ่า
ม
นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวพี่ก็ต้องลองเล่นก่อนในสิบสี่วันว่ามีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากจะให้เขามารับที่บ้านเนี่ยก็เอาไปเปลี่ยนที่ช็อปได้
ครับ
นะครับแต่ต้องจองเวลาไปก่อนนะ
เออต้อง mark เวลาไปก่อน
เออต้องจองเวลาไปก่อนเพราะว่าวันนี้คือมีคนที่แบบจองซ่อมก็มีหลังเราเนี่ยจองซ่อมเต็มเลยอะไรเงี้ยเขาก็คือคนที่จองไว้อะก็คือจะได้รันเข้ามาในคิวก่อนไงคนที่ไม่ได้จองก็คือยืนรอข้างนอกซึ่งแบบร้อนมากนะครับอากาศอุ้ย
ครับ อะไร
มันมีการเชื่อมรูปด้วย เชื่อมรูปเลขบัญชีในการโอนเงินของร้านเห็นไหมเอ้ยมันเหมือนนางรู้เลยอะแล้วก็เอามาให้รูปหนึ่งอันนี้มันเชื่อมได้ไงอะงงอะ
รูปมันน่าจะอัพอยู่ใน iCloud หรือเปล่า
เนี่ยมันแล้วมันตัดสินใจเลือกรูปจากอะไรอ่ะ
มันน่าจะเคยสำรองไว้ใน iCloud ไง
อ่าแค่นี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อ่าโอเคโอเคอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ไบค์ก็ใช้ทำงานเนาะก็วันนี้ภารกิจเยอะแยะมากมายเลยอันแรกก็ไปอ่านหนังสือเสียงนี่เสียงเริ่มแคร็กแล้วพี่โก
อ่าฮะ
อ่ะอ่านอ่านหนังสือเสียงใช่ไหมเดี๋ยวจะออกมาในแอปเร็วๆนี้นะครับแล้วก็อันที่สองไป
อืม
casting นะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือไปพากย์กับพี่เอิร์ธนะครับซึ่งก็อ่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของพี่ไบค์เลยนะคะยังไงฝากติดตามไว้ด้วยกับเรื่องจุดๆนะครับ
ทาง
ทางแอป Pops นะครับยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฉายได้ยังไงเดี๋ยวพี่ไบค์เอามาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วใครอยากจะเป็นนักพากย์นะครับสามารถเข้าไปติดตามพี่ไบค์ได้ทาง TikTok Superbike ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนยังมีคลิปสนุกอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ไบค์ด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายวันนี้เจอนักพากย์ตั้งหลายคนเห็นปะเออใครอยากเป็นนักพากย์บ้าง